เป็นไงอาการไข้ถึงตัวตอนเมื่อกี้นี่บ่
เออไข้ในหน่อยนึงแต่ยัง ขับแน่
หายใจสะดวกอยู่บ่นี่
หายใจก็ยังยากในหน่อยนึง แต่บ่ทันสบายปานใด
สู้
สู้ได้จังเลย
ค่อยไปค่อยไป
ส่งจนขาดพี่น้องเอ้ย
ซื้อให้ใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เอาพวกหมอซื้อให้ใหม่เบิด
คอแห้ง
แม่นเปลี่ยนเบิดเลยได้ส่งเสือนี่ส่งเสือใหม่
สู้
ข้าวยังได้กินนี่เนาะเพิ่นบ่ทันได้กินหยังนะ
เอาหัวเข่าเขาตั้งเลยบ่นี่ตีบ่ได้เลย
ตีบ่ได้บ่ ตีบ่ได้พี่น้อง
บ่ได้
ว่าสิไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิพากันไป
ยังลอยเนาะ
ตีได้ก็
ลอยพากระจายเพื่อนในรอนพี่น้องเนาะว่าสิพากันไปเฮ็ดเวียก
แสดงว่า
มันล้าว
บ่ได้เล่านะ
อย่างนะสีแล้วไพ่เลย
ค่อยหายใจขัดนะ
อืม
เอาลูกก่อนแล้ว
เดี๋ยวถามแล้วอะไรเนาะ
แม่น
แล้วคอยหันใจ
นอนนอนได้บ่
นอนได้
บ่ให้นอนบ่
บ่ฟังให้นอนนะ
ให้นั่งก่อน
ท่านหมอเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่น
นอนยังหันใจอย่างยาก
นอนแล้วเราหัน
แปลว่าตานี่มันก็ต่ำเลยเนาะ
พยามันแล้วก็ตาแต่มันยังหันใจอยากขับแล้ว
ไปว่ากับเบิ่งเห็นธรรมดาอยู่
มันธรรมดา
โอเค
เห็นป่ะ
บ่าวยัง
เจอใครป่ะ
จ้อย
เอ้ยบ่จอย
เจ้าบ่แพ้
แม่น
สู้ๆได้ท่านหมอ
จริงทุกคน
ขอให้เจ้าสู้
บ่คิดบ่ฝันพี่น้องเลยเนาะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
แม่น
หันมาทางนี้ก่อน
ถ้าเจ้าฮู้ถ้าเจ้าก็ลิ้วมาเลยได้นี่เนาะ
มาเลยมีสาวอ่อนบ่
เจ็บสวัสดีเด้อ
โดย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 
สวัสดีสวัสดีเด้อแต่ละคน
ใครเนี่ยนะวะ
รอดตายแล้วแต่ว่าเป็นห่วงท่านหมอแล้ว
แม่นท่านหมอนักประมูลเนาะ
แต่ว่า รถข่อยรอบนี่เป็นรอบที่สองมุ่นซ้ำปูนมาในสอบขึ้นบ่ได้เลย
บอดอะบอดนักนักนัก
นักบ่
นักแท้
ข่อยเงินได้ใช้มาถกทอกขาบัตร
ชอมกับรถ30,000
ทางกระเพาะ3 เดือน
3 เดือน
เดือนที่สี่มาเอิ้น
โอ้ รถก็สิขี่บ่ได้บัดนี้
ขี่บ่ได้
สิได้ผ่อนไปเจ๊
ยากเรื่องรถเอาไว้ก่อนเป็นห่วงท่านหมอซะก่อน
เออเป็นห่วงท่านหมอ
ยังนั่งกินได้
ยังบ่ให้กินได้ยังบ่ให้กิน
ข้าวเพิ่นมาดีหายไปแล้วเนาะ
อืม
แล้วอยากน้ำ
ตัวนี้หา
ถามเพิ่นกัน
ต้องแห้งน้ำยา
มันสิให้เข้มแข็ง
มันก็ค่อยเซาไปแหล้ว
ได้นี่แหละเนาะเพิ่น
น้ำก็อยู่คุณได้
ช่วยแก้ม
เพิ่นได้กินได้บ่เนาะ
ได้
ยิบยิบ
เอาให้เรากินได้หน่อย เป็นเราไปหานะ
รถประเภทเนาะ
เขาจะไปเอาดอกแต่ว่าเรา
หาเนี่ยมันบนปากนั่นน่ะมีแต่กลิ่นทรายในปาก
ไปว่าหน้ากวบเนาะ
พวกเบิดมองหมดที่
เดี๋ยวไม่ได้แล้วหลาย
ถามแล้ว
เมื่อยเนาะ
ถามบอถามโล
ฮะ
ถามโล
ถามได้บ่
ได้
มันจะเมื่อยดิ
เมื่อยบอเมื่อยกับบ่เมื่อยปานใด
บ่เขาให้เรานอนก่อนเนาะ
อากระเบิงนักคิดเห็ดอย่างฟ้ามันบึงงอนนึกว่างอนค่ะโอ้ย
เจ้าก็เจ้าเคยนะบ่
โอ้ยบานไก่กันพี่น้องไก่
ช่วยแก้มเพลง
เจ้าเบิ่งแต่ในคลิปเนาะ มาบัดนี้เลย
ช่วยแก้มเพลง
เห็นในคลิปผู้จ่าเป็ด
อ้าว FC แล้วหากินไก่ทำกับไปเบิ่งพระจารย์อ้าวเราจะเห็นในคลิปอยู่คืนเลย
อ่ะก็นั่นแหละ ว้าว หนังตาเปิดให้ตาดูแล้วเอาจ่าเด็กชาวเด็กโว้ยเนาะ
หลายตนนะ ขยับบ่ได้บ่ครับหมอ มันยังเข่ง
ใครจะบอกทากับเบอร์แบบนี้เนาะ
ยังบ่รู้เมื่อไหวเลย
แข็งแรงเลย
เราย่างได้กินข้าว
เข้มแข็งเข้มแข็งสู้ต่อไปกับหมอ
มันตีงยังบ่ได้นะ
มันยังมึนยังสอบ
ยังมึนอยู่ เดี๋ยวมันก็ผ่อนคลายแล้ว ใจเย็น
แต่เพื่อนตากแดดก็ยังฮ้อนเนี่ยกินน้ำอุ่นนี่แหละ
โอ้ย น้ำมันพอแพ้
บ่นะกินน้ำฮ้อนนี่แหละแห้งสบายเพิ่นให้กินน้ำฮ้อน
ๆกินน้อยยังนะบ่ต้องกินหลายพอ
กินน้ำอุ่นบ่นี้เด้
ถามหมอแล้ว
บ้วนปากซื่อๆหาแนวคายให้แล้วนี่
อ้วนหาได้ค่ายเลยอ้วนเฮ้ยหาได้ค่ายแล้วโอ้ย
ได้บ่นะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไว้บ้วนปากตรงนั่น
มายังมีแต่ดินทรายเต็มปาก
เอาน้ำบ่
เราจะบ้วนปาก
บ้วนปากได้ใช่ติดปาก
เป็นยังยังบ่บอกกับพุ่น ว่าบ่ให้กินน้ำกับบ้วนได้อยู่หรอวะ
เนาะ
บ่ได้ฮักเจ็บ
แล้วบ่เห็นแผล
ไม่
มีแต่แผลเขาจะในหัวเข่า ครับในตาแล้ว
เล็กหน่อยเนาะ
แต่รับจมมาแต่เล็กแน่นทางในอยู่หั่น
เด็กเขานะเขาลูก
เย็นลงมาหลายรถน้
เห็นใช้เห็นก็เห็นจะเชื่อคือเก่าหั่น
ว่าเพื่อนเจ็บตีน
กินเมื่อวันพอเนาะ
พอแล้วพอแล้วบ่ต้อง
ตกต้นดินชายบ่ดินชายเทินครับ
ใช่
ตกกองดินชาย
เออเป็นจังหวะเนาะ
ว่าเป็นมึนปกติบาน
อืม
รู้สึกว่ามึนแล้ว
รู้สึกว่ามันแล้ว
รู้สึกเลยว่าดีอยู่ยังรู้สึก
ดีแล้วดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ยกขึ้นยก ว่า มึนยนยอดไป
มึนในตรงไหน
มึนตีนยังเลย
คำมึนนะหูซึกไง
รู้สึกแหละ
มึนมัน
สติมาเลย
ชุกขึ้นชุกขึ้นชุก
ตั้งไว้ ดินทรายเขาพอดีกำมันใหญ่ยิ่ง
เพราะว่าหนากลัวมันพวก
แจ้งครับพอจอยไป
แจ้งแล้ว
แจ้งแล้วบ่ ชุดนั่นแหละ ดีขึ้นแล้วแหละ
มึนตี
คำมึนนะ
แจ้งเออแจ้งเนี่ยดีขึ้นแล้วแหละ
มึนตีนมึนตีน
เบิ่งแรงมันหมอว่าสองคืออะไร
เบิ่งอาการกัน
ไม่กลัว
เออ
ใครแน่ไม่กลัวเลยเป็นอย่าง ใครลงแขวนนะป่ะ จะรีบมันเช้าใคร
บ่ได้เจ็บบ่แต่ว่าแต่มัน
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่เนาะ
มันแน่นนะเออชื่อนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเจ็บนะ
เพิ่นฉีดยาฉีดหยังเรียบร้อย อ๋อ
เป็นฉีด
ดีขึ้นแล้วแหละบัดนี้
เริ่มเจ็บไปแล้วกระแทกเนาะ ลดลง
มันลงข่างนี่นะ
เขาจะตี
อยากตีนอยากเข้าตี
อย่าพอตีนี้ใจเย็น
เดี๋ยวเข้าตีนี่ก่อนนะ
เอามาครึ่งหัวก่อน
ฮะ
ครึ่งหัวก่อน
นอนอีนอนบ่ได้บ่นอนเทิงนี่นะ
มันหันใจยังไม่ได้
หายากหายาก
ๆบ่นอนได้บ่นอนได้
มีแต่ซ้ำนี่
เดี๋ยวหาคนค้นหาในรถได้
อามอนเอาอย่างมาตั้ง อามอนมาดีกว่า
อยู่ใช่ใช่
บ่นอนได้
ขายแล้ว
แขนไม่ต้องชุบแห้งในเจ็บ
ค่อยยกค่อยยก
เออ
อืม
ผมจะเจ็บละผมจะเจ็บละใครแน่แหละผู้หันผมจะเจ็บผมมาทางนี้นะ
มัน
แล้วโอ้ยตายลูกบาด
แต่ทีแรกมันมึนมันเนาะอันดีขึ้นแล้วแหละ มันมึนนะ
เอาดีลงในแข้งมัน
เออค่อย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 เออ ส่งเป็นหา
เขาจะเอามอนมือแม่ไม่
ตั้ง
บนมันบ่มีนี่
จับแล้ว
<laughs>
ຕິດລົດໄຖບາດນີ້ ສ່ຳຕິດລົດໄຖຂຶ້ນຈຳແລ້ວ.
ດຽວແກ້ເສື້ອ ດຽວແກ້ເສື້ອຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ຢ່າແກ້ເສື້ອ ມັນແກ້ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ.
ໃສ່ນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຢ່າພໍແກ້ເດ້ ມັນຄາສາຍ.
ຊື້ໂສ້ງຂາສັ້ນໃໝ່ໄປ.
ເອີ ບໍ່ຍາກດອກ ຂ້ອຍໄປຫາຊື້ມາໃຫ້.
ມັນ
ເບິດສະໂລມເພິ່ນຖອດນີ້ກ່ອນ ຈັ່ງປ່ຽນ.
ໃຫ້ອັນນັ້ນກ່ອນ.
ໃຫ້ຊົງໂຕ.
ເອີ ຊົງໂຕກ່ອນ ຄ່ອຍວ່າອີກທີໜຶ່ງ.
ເລື່ອງສົ້ງເລື່ອງເສື້ອນະ ມັນໄຄແນ່ ຈັ່ງຊິປ່ຽນ.
ຫຍັງລະ?
ຈຳໄດ້ບໍ່? ລອງດູ.
ຍັງ
ຈຳບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ຍັງມຶນຢູ່ເນາະ. ນີ້ໄດ້ເຈົ້າຍັງແຂງແຮງຢູ່ທ່ານໝໍ ສູ້ໆ.
ແຕ່ໝໍລາວຫົວຢູ່.
ສູ້ໆ.
ຂ້ອຍນັ່ງເທ່ໆໄດ້ເນາະ.
ຮະ?
ຂ້ອຍນັ່ງຍັງ ມັນຍັງ ຂ້ອຍປາກກໍຍັງບໍ່ຢາກນັ້ນປານໃດ ມັນຍັງແໜ້ນ.
ອໍ ໄຄແນ່ນະ ຄັນຍັງເວົ້າໄດ້. ຕອນນ້ອງຂ້ອຍໂທຫາວ່າຫຼັບໄປເລີຍລະເດີ ມັນແຮງກະດັກກະດໍໄອ້ນີ້ ທ່ານໝໍລຸກບໍ່ໄດ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ຕີງເລີຍ. ອ້າວ
ລາວຄົດຢູ່ເນາະ.
ຄົດໃນກອງດິນຊາຍວ່າເກົ່າແຫຼະ.
ຈັບເອົາມືຂ້ອຍໄປໃສ່ຕັກເຈົ້າແດ່ ໄປໃສ່ຫັ້ນ.
ພີກດູເລີຍແມ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ພີກນີ້ມັນເລີຍ ມັນ
ເອັກຊະເຣແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ອໍ
ວ່າລາວຈຳຫັ້ນຈຳນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ເຈັບຫົວເຈັບຫຍັງ ກໍສະແດງວ່າເອັກຊະເຣກໍຢາສະໝອງ ເພາະວ່າລາວ
ຮ່າງກາຍກະດູກກະດ່ຽວນີ້
ອາການນະ ກະດູກກະດ່ຽວນະ ບັດແລ້ວ ບັດລາວ
ບັດລາວແຂງແຮງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຖອດເອົາວ່າໄປອີກທີໜຶ່ງ.
ໄປຮອດໂຕນັ້ນນະ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ມຸນມັດເດ້.
ໂຢ ເລື່ອງມຸນມັດ ມັນມຸນມັດຢູ່ຫັ້ນໃດ໋. ເຮົາຜູ້ຢູ່ຈຸປີຍັງເຫັນໂຮງໝໍຢູ່ ເຮົາຍັງມຸນມັດເລີຍ.
ຢ່າເຜົາມຸນມັດເດ້ທ່ານໝໍ ສູ້ໆໆ.
ມັນມຶນມັນເລີຍນະ.
ເອີ ກໍເໜື່ອຍແດ່ຫັ້ນນະ. ກິນບໍ່ຂະໜົມ?
ເອົາແຂ້ງຕັ້ງຂຶ້ນ.
ແຂ້ງຕັ້ງຂຶ້ນອີກແລ້ວ.
ຄົນຈຸຕີງເຈັບ ເຈັບ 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 ເຈັບ. ເອົາເບື້ອງນີ້ຕັ້ງຂຶ້ນໃໝ່.
ເອົາເບື້ອງນີ້ຕັ້ງຂຶ້ນອີກແລ້ວ.
กอดเอา
กอดเอาหมด แบบมันอยากเสียนเนาะ แบบว่าเฮา
มันมึนเลยน่ะ
มันไหลเลือดเลยเด้ มันอันนั้นเด้ ยามันเข้าไปไหลเลือด เดี๋ยวก็ดีท่านหมอเอ้ย
มาฮอดมือหมอ ฮอดมือหมอแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ดี แต่ใจเย็นๆ เข้มแข็งไว้แหละ
แขวน แขวน มึงมาเอ็ดบีบ บีบตีนหน่อย บีบ มึงเอ็ดบีบ บีบ บีบ มึงหน่อยตีน
บีบนิ้วตีนแล้ว
บีบ
บีบให้ได้นี่
ຮູ້ສຶກຢູ່ຕິ ຄັນຮູ້ສຶກກໍດີແລ້ວ ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າບໍ່ຮູ້ສຶກຫັ້ນ.
ດຽວມັນຫັກມັນຫຍັງເນາະ.
ອໍ ແລ້ວຢ້ານ
ບໍ່ຫັກ ບໍ່ຫັກ.
ຢ້ານມັນ ລາວຮູ້ສຶກໂຕ ລາວເວົ້າບໍ່ຫັ້ນນະ.
ກະແທກເນາະ ທຳມະດາແລ້ວເສັ້ນ
ເສັ້ນປະສາດຕ່າງໆເນາະ.
ຄືກັນບໍ່?
ຮູ້ສຶກໄດ້ຢູ່ນະ.
ຄົນລະບາໄດ້ລົດຕຳກັນຈົນອັນນີ້ສະໝອງເສື່ອມເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ປີໃໝ່.
ໂອ້ ຫົວກະແທກເນາະ.
ເຖົ້າຄູ່ມື້ນີ້ກໍຍັງເສື່ອມເລີຍນະ.
ຈັບຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ຈັບຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ຕາຍມາແຕ່ແຂວງແລ້ວ ມາຕາຍຢູ່ເຮືອນແລ້ວ.
ຂ້ອຍກໍເຫັນຄລິບວ່າຫັ້ນ ໄປກັບບ່າວໂອລີນີ້ລະວະ.
ເດ້ ລົງເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງນີ້.
ຂ້ອຍຕົກໃຈແຮງນະ.
ຈັບຢຽດລົງ.
ຕີງໄດ້ຢູ່. ຕອນນີ້ຍັງຢາກ ເພາະວ່າເລືອດມັນໄຫຼເດ້.
ທາງລົດເຈົ້າລົດລາກເຂົາເອົາເຂົ້າການເບິດໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ປົກກະຕິມັນ
ສຸກຄ່ອຍມາທາງນີ້ແມ່ນ.
ຫື?
ຂ້ອຍຍັງຢືນຍັງຈະ
ດຽວກໍດີ ດຽວກໍດີ.
ລົງດ້ານຂວາ ແລ້ວກໍເຈັບແຕ່ດ້ານ ດ້ານ
ຫຼືວ່າໃນອົມດິນຊາຍນັ້ນຢູ່.
ໂອ້ ສຸດມຶນແລ້ວ.
ເຈົ້າຮູ້ສຶກເຈັບໃນຫົວເຂົ່າ?
ຮູ້ສຶກມຶນ ເພາະວ່າເລືອດມັນເດ້ ເລືອດໄວ້ວ່າ
ເປັນຈັ່ງໃດ
ບໍ່ເປັນແລ້ວ ບໍ່ເປັນແລ້ວ ດີຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ.
ຂານີ້ບີບເລີຍ.
ບີບຂາ
ນັ້ນແຫຼະນະ.
ເປັນອັນນັ້ນນີ້.
ທຳມະດາແລ້ວ.
ມັນຮູ້ສຶກ
ຍັງບໍ່ຮູ້ສຶກດອກ ໃຈເຢັນໆ ດຽວມັນກໍຮູ້ສຶກເນາະ.
ເຂົ້າໄດ້ຜູ້ຂ້າກໍໄດ້.
ຮະ?
ເຂົ້າເລີຍຜູ້ຂ້າກໍໄດ້ ແລ່ນມາເລີຍ ໄດ້ຍິນເຂົາໄປບອກເລີຍ ສາວຕຽງອ່ອນບໍ່ວ່າໄປບໍ່ ວ່າທ່ານໝໍຖືກລົດຊົນວ່າຊັ້ນ ຂາຫັກ ເພິ່ນວ່າ.
ເຈັບແລ້ວບາດນີ້.
ເຈັບໃສ?
ເຈັບ ເຈັບທີ່ ເຈັບບ່ອນຈະບາຍ.
ເຈັບມັນ
ບ່າ.
ນີ້ບໍ່?
ອໍ
ກໍເຈັບນີ້ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍລະບ່າວເອີຍ.
ໂອ້ຍ ແກ້ເຊີຍກ່ອນວ່າ.
ແກ້ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແກ້ບໍ່ໄດ້ ແກ້ບໍ່ໄດ້.
ຕິດຕັດອອກຊີແລ້ວ ມີແຕ່ມີຕັດນີ້ແຫຼະ.
ຕັດຖິ້ມບໍ່ຈັກ.
ຕັດເຈົ້າ.
ປົດອອກ ປົດມັນຮ້ອນ ມັນຮ້ອນ ປົດ ປົດ ປົດອອກແລ້ວກໍໃສ່ໃໝ່.
ນັ້ນນຳໃສ່
ປົດບໍ່ໄດ້ນີ້.
ໃສ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ຕີນ ຕີນ ຕີນ.
ใส่เนาะ
แม่น
ตัวเอง
เห็นนะ
อ๋อสมบูรณ์บ่ได้เจ็บ บ่ได้ขอลุยเนาะ
มีหมอตำรวจนะบ่เห็น
สู้ๆได้อท่านหมอ
โอ้ยแกเสื้อความหอน
เอาเลย
แกเสื้อแล้วน้ำมาลง
มีได้
ไปรูปอยู่บ่น้ำนะ เพิ่น
ปวดอ่อนแก
จี้รถเหรอ
ที่ชื่อให้ไหมนะ
จี้รถ
จีบ่ได้แล้วเชื่อหน้าพัน
ส่งให้ซะแก้แล้ว
คือเขาแก่ได้มันบุยบอกชื่อเรา
โอ้ย
นั่นจังแก้นะเราถอดบ็อกซี่จังแก้
อดทนเลย
ทำความสะอาด
มันก็
โอ้ยนี่ก็นะ
นี่ยาเพิ่น เจ้านี่พาหน่อยจะบอก
ใส่ เปล่าข้างในพวก
เขาไม่นะ
มันฮ้อนนะ
เออยาเพียงเพิ่น ฤทธิ์ยา
ห้อนกัน
แต่ถ้ากินยาก็ยังฤทธิ์ยาขึ้น เป็นยังดอกฮอนน่ะ ฤทธิ์ยามันขึ้น
แม่บ่ได้ได้
เป็นจังไดนี่นี่สบายดี อ๋อ
เจ็บแขน
แต่ว่ายกได้ปะ
ได้อยู่
อ๋อ เบื้องเก่าบ่หรือเบื้องใหม่
เบื้องเก่าข้างนี้ข้างใหม่แบบ
อ๋อ เพราะว่ามันล่มแบบนี้เนาะ สู้ๆอะไรให้ครับบ่เป็นเว้า นี่ได้พี่น้องเลยเนาะทางบ่บอสก็ได้ อาการหนัก
ได้นะแทง